สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมช่อง7YubGaming นะครับ วันนี้ก็จะประกอบเสื้อฝานะครับ แต่เดี๋ยวจะมาให้เพื่อนๆดูวิธีใส่ น็อตเสา เสื้อก่อนนะครับ ว่าวิธีใส่ยังไงบางท่านยังอาจจะไม่รู้นะครับ แต่สำหรับท่านที่รู้แล้วก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะครับ ผมแค่อยากจะ เก็บทุกรายละเอียด แล้วก็แบ่งปันแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ต่างๆ ให้ เพื่อนๆให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็นำความรู้ที่ได้ไปใช้ประโยชน์ให้ได้มากที่สุดนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับ ก็น็อตเสาเสื้อ KR นะครับจะมี 5 ตัวนะครับ เสาที่ยึดกับฝานะครับ จะมี 5 ตัวนะครับ <coughs> ก็แล้วสิ่งที่เราต้องใช้นะครับก็คือ ตัวเมียนะครับ ตัวเมีย เนี่ยก็เป็นเบอร์ 12 นะครับน็อตเสานี่มันก็เบอร์ 12 เนี่ยน็อตของมันนะครับ มันจะมี ด้านหนึ่งจะเป็นด้านที่ เรียบนะครับ เห็นไหมครับเรียบนะครับ อีกด้านหนึ่ง จะมนนะครับ ถูกนะครับ ก็เอาด้านมนนะครับ ขึ้น ด้านบนนะครับ ก็คือ ด้านที่เราจะใส่ลงไปในเสื้อเนี่ย ก็คือด้านที่เป็นเรียบนะครับ นึกออกไหมครับเพื่อนๆพอเข้าใจแล้วนะครับ โอเคนะครับ ด้านมน ขึ้นด้านบนที่จะยึดกับฝาด้านล่าง ปักลงไปด้านล่างครับ ยึดกับเสื้อ โอเคนะครับ ไม่ใช่ว่า ใส่ยังไงก็ได้นะครับ เพราะ standard เดิมๆมันใส่มาอย่างนี้นะครับ เราก็แค่ทำตาม ที่เขาทำมานะครับ แล้วก็น็อต เบอร์ 12 นะครับ ใส่เลยครับ นี่ครับ ด้านเรียบนะครับ นี่ด้านบน นี่ด้านบนนะครับเดี๋ยวดูไม่ชัดอีก นี่ นี่เรียบนะครับ นี่ด้านบนนะครับ โอเคครับ ใส่เข้าไป สักครู่นะครับ จะว่าขัน เกลียวไม่ได้อันนั้นนานนะครับ เดี๋ยวผมขันให้เกลียวมันเข้าทางก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อครับ อ๋อโอเคครับ มาดูกันต่อนะครับ ก็ จะใช้น้ำยาล็อกเกลียวด้วยนะครับ เพื่อให้มัน ไม่คลายนะครับ อย่าให้มันคลายเองนะ เวลามันสั่น ไม่ต้องใช้เยอะครับ เอาแค่พอ อยู่ๆนะครับ ไม่ต้องป้ายเยอะนะป้าย เพราะเดี๋ยวตอนเราขันครับ เกลียวมันก็หมุนรอบอยู่แล้ว ใส่ไปเลยนะครับน็อตด้านเรียบนะครับ ก็ เผื่อจะเป็นความรู้แก่เพื่อนๆนะครับ รู้นะว่าเราจะขันมันลงไปยังไงนะครับ ก็เนี่ยตัวเมียเบอร์12 2ตัวนะครับ มันก็แล้วแต่เทคนิคคนนะครับ แล้วแต่ความถนัด นะครับ ก็ขันไปนะครับ ขันไปเลยครับ ก็ยึดเนี่ย ยึดน็อตตัวเมีย2ตัวนี้ให้มันแน่นนะครับแล้วเราก็ขันได้แล้วมันจะไม่ตาม มันจะไม่หมุนตามแล้วนะครับ แล้วเวลาถอดเราก็แค่คลาย2ตัวนี้ออกจากกันนะครับ ไม่ยากครับ นี่นะครับน้ำยาล็อกเกลียวครับนี่ผมใส่เยอะไปไหมครับมันขึ้นมาด้านบนเลยนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ เวลาถอดมันยาก ลำบาก พอประมาณนะครับ ก็ขันไปจนสุดเกลียวนะครับ สุดเกลียวของมันเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆดูไปเรื่อยๆนะครับผมก็จะทำ ยาวๆไปเลย โอเคนะครับแล้วเวลาคลายก็คลายอย่างนี้ครับ ก็จับ2ตัวนี้ล็อกแล้วก็คลายนะครับ พอจะนึกภาพออกนะครับ ก็ทำอย่างนี้ <coughs> ก็ทำอย่างนี้วนจนครบ ทั้งหมดนะครับ เห็นไหมครับมันก็เวลาคลายกลับมันก็จะ น็อตเสาเราก็จะไม่ตามขึ้นมานะครับ เพราะเนี่ย มันมีแค่นี้ครับวิธีใส่น็อตเสา ก็เผื่อเป็นแนวทางนะครับให้เพื่อนๆได้ดู แล้วเดี๋ยวผมใส่เสร็จเดี๋ยวผมก็ประกอบเสื้อประกอบฝาต่อไปนะครับ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆได้ดูคลิปนะครับแต่นี่ก็คือ ไหนๆก็ทำแล้วก็เลยว่าทำให้เพื่อนๆได้ดูด้วยดีกว่า